สองมือปราบปรามขอวิญญาณของพี่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีความหลังรักเศร้า ควรทูบลอยอ่อน ยานดังคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อาบเช้าดังก่อน ขอให้วิญญาณ ลาลาฟันเราชื่น ระทมตมเจ้าทุกคืน สุดพื้นหัวใจอาวรณ์ ค่ำแล้วก่อนนี้ น้องพี่เตียงนอนมองเห็น ภาพถ่ายอาวรณ์ เห็นมุ้งเห็นหมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่าน ดังวิญญาณรักพี่ไม่หลับ วงเวียนเทียนย้อยพลอยดับ มองเห็นภาพของพี่ยิ้มให้ สุดพื้นคืนน้ำตาไหล คิดเห็นข้างเคยสุขใจ เดียภาพไว้แทนลายคนดี สองมือปาปามขอวิญญาณลอยล่อง จงสู่สวรรค์ทิพย์ทอง รอน้องเด่นฟ้าจากพี่ น้ำตาเทียนไหล น้องปวดในหรือดี กับภาพคนนอนทุกที ขอฝันเห็นพี่ทุกคืน